โอ้เซลล์โกรธตายเลย
อ๋อ
มาเซลล์เรื่องนี้แล้ว
ให้เรียกเขาว่าคนคนหนึ่งดูการกระทำของเขา performance เขาเท่านั้น
ก็ต้องยอมรับเลยนะว่าในสังคมเราเนี่ยมันคงไม่มีอะไรที่มัน
ครับ
100% ได้อะ
มันควรจะเป็นแบบ first come first serve ไหมในจุดที่มันเป็นจุดฟรีสำหรับการจอด
นนหยุดไม่ได้แล้ว
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีค่
ับ
ครับ
ะ
Non Specialist ครับ
อ้น Marketing ครับ
พี่บี CFO ค่ะ
Well, boy, how you feel now?
My name is Solomon Northup. I'm a free man, and you have no right whatsoever to detain me.
You're no free man. You're nothing but a Georgia runaway.
จากนนท์ก่อนละกันเมื่อก่อน ตั้งแต่ยังไม่ทำงานก็คือจะเป็นคนค่อนข้างที่ introvert สักส่วนใหญ่เลยคือ introvert ตรงนี้ก็คืออาจจะเป็นปมนิดนึงเพราะว่าข้อเสียของมันคือเวลาเราร่วมงานกับใครหรือเราจะโดนข้ามหน้าข้ามตาไปเลยเพราะว่าเราไม่พูดพอเราไม่พูดปุ๊บแล้วเรามามีปัญหาทีหลัง
อืม
เขาก็จะมองว่าแล้วทำไมไม่พูดล่ะแต่พอเราได้เริ่มทำงานเราก็เลยแบบเจอผู้คนมากขึ้น มีการแบบว่าคุยทั้งเลเวลตั้งแต่ junior จนไปถึงเลเวล senior หรือว่าแบบ C level อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่ากลายเป็น extrovert ไปเลยจนได้เป็นนนท์ในร่างนี้นั่นเอง
ทุกคนน่าจะเคยเจอประสบการณ์อยู่แล้วนะครับของผมนี่ก็จะเป็นเรื่องของตอนสมัยเรียน บางทีแบบว่าเด็กนักเรียนเนี่ยไม่สามารถขึ้นลิฟต์ได้ทุกคนต้องเดินบันไดขึ้นบางทีอาคารเรียนอยู่ชั้น7ชั้น8อะไรเงี้ยแต่ทำไมครูถึงขึ้นได้หรือว่าเรื่องของการ
อืม
เข้าแถวกลางวันยืนตากแดดครูยืนในร่มหรืออะไรเงี้ย
นนท์เคยเหมือนกันร้อนมาก
คิดว่าทุกคนน่าจะเคยเจอประสบการณ์เนาะว่าบ้านเราจะเป็นอย่างนี้เจอคนจะขึ้นลิฟต์แล้วรีบกดลิฟต์ปิดหนีอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ <laughs>
เราเล่น
ในส่วนของตัวพี่เนี่ยเอาเข้าจริงๆไม่ค่อยพี่คิดว่าพี่ไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับเรื่องประมาณนี้นะพี่ก็เลย อาจจะแบบว่าจำไม่ได้ว่าเอ๊ะเรามีความรู้สึกอะไรพวกนี้เราก็เลยไม่ค่อยได้ใส่ใจตรงนี้อะ
ความเท่าเทียมคือการไม่เลือกปฏิบัติ ทุกคนทุกเพศทุกวัยได้การปฏิบัติที่เท่าเทียมกัน แต่ความเสมอภาคคือการได้รับโอกาสที่เท่ากันผู้ชายได้วันลาบวชแต่ผู้หญิงไม่ได้วันลาบวช
อืม
อันเนี้ยเริ่มไม่เสมอภาคกันแล้ว แต่ถ้าผู้หญิงกับผู้ชายได้วันลาบวช มันก็มีทั้งลาบวชที่เป็นฝั่งเขาเรียกไงต้องบอกก่อนว่านนท์นับถือคริสต์นนท์คำศัพท์ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะก็จะบวชเป็นฝั่ง พระชุดเหลือง
อืม
แล้วแต่ว่าถ้าผู้หญิงไปบวชก็จะเป็น
ก็ไม่ได้เป็น
ชีไม่เอ่ย
อ่าใช่
ใช่ใช่ใช่
ก็ถึงก็อย่างน้อยก็มันคือความเสมอภาคก็คือควรจะได้รับด้วยอะไรอย่างนี้
ก็อันนี้พี่บีก็ไป search หาในเรื่องในเว็บไซต์ของInternational Women Today นะคะเขาก็บอกว่าเรื่องของคำว่าความเท่าเทียมเนี่ยหมายถึงการที่เราทุกคนหรือว่ากลุ่มของคนเนี่ยสามารถเข้าถึงทรัพยากรหรือว่าโอกาส โดยเท่ากันเขาใช้คำว่า Same resource or opportunity เนาะ ในส่วนของความเสมอภาคเนี่ยเขาจะเน้นไปที่ของการที่เราอะ recognize ว่าในแต่ละสถานการณ์ของแต่ละบุคคลเนี่ยมีความต้องการที่ไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่าเราอะต้องการให้เขาได้รับ สิ่งเขาเรียกว่าอะไรนะ same result อะสามารถเข้าถึง ผลลัพธ์เดียวกันยกตัวอย่างง่ายๆอย่างสมมติว่า มีคนอยู่4คนเนาะ
ครับ
ผู้หญิงผู้ชายเด็กคนชราเราอยากให้เขาได้ไปขี่จักรยานชมสวนกัน
ครับผม
ไปชมสวนกันถ้าสมมุติว่าเรามองที่ความเท่าเทียมเนี่ยก็จะมีปัญหาละเราเลือกเสือภูเขามาให้
เด็กปั่นก็ไม่ได้
เด็กปั่นก็ไม่ได้ คนแก่ปั่นก็ไม่ได้ใช่ป่ะคะแต่ว่าพอเรามองในแง่ของความเสมอภาคเนี่ยเราก็ต้องมาพิจารณาแล้วว่า
อ่า
ถ้าเราอยากจะให้เขา enjoy ชมสวนเนี่ย เราต้องเลือกจักรยานแบบไหนให้แต่ละคนได้ปั่น
แบบไหน ก็คือวัตถุประสงค์คือการที่ทุกคนได้ไปปั่นจักรยานในสวนเหมือนกันแต่อยู่ที่ว่าด้วยลักษณะกายภาพของแต่ละคนไม่เท่ากันก็เลยต้องเลือกหลายๆไทยให้มันเหมาะสม
เนาะ ใช่ ใช่ใช่ ถูกต้องครับ
โอเค
พี่คิดว่าองค์กรที่มีนโยบาย เรื่องของความเสมอภาคเนี่ยมันน่าจะเป็นผลดี กว่าอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเรามาจาก ร้อยพ่อพันแม่มาจากหลากหลาย background ของการเจริญเติบโตของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเรามี
อืม
guideline มีแนวทางให้ทุกคนมาที่เรามาอยู่ร่วมกันเนาะในสังคมเนี่ยมี guideline แนวทางเดียวกัน
ครับ
พี่ว่ามันก็น่าจะดีกว่า
นนท์มองว่าในเรื่องขององค์กรที่มีความเสมอภาคกับไม่มีความเสมอภาคมันมีข้อดีข้อเสีย
อืม
ตรงที่ว่า ความเสมอภาคมันสามารถไปทำให้แบรนด์แบรนด์หนึ่งสามารถเติบโตได้
อ่าอ่า
แต่บางทีความเสมอภาคไม่ได้อาจจะส่งผลให้องค์กรอีกแบรนด์แบรนด์หนึ่งเติบโตได้มันก็มีข้อจำกัดของแต่ละบริษัท
อืม
ด้วยซึ่งมันก็มีข้อดีข้อเสียครับซึ่งเราก็ไม่สามารถไปเขาเรียกอะไรไปตี
อืม
ไปตีกรอบ
กรอบของ
อ่า
ได้
เขาอีกทีนึงได้
อ่า พี่พีก็มองว่าเรื่องของการเติบโต
สายงาน
ในสายงานเนี่ยบริษัทเราเนาะมองกันที่ ความสามารถ
ความสามารถ
ศักยภาพถ้าสมมติว่าเรามีศักยภาพเราสามารถโชว์ออกมาว่าเอ้ยเราทำได้นะเราพิสูจตัวเองได้นั่นน่ะก็คือคุณก็จะได้รับโอกาส
ครับผม
เสริมต่ออีกนิดนึงอันนี้เซลล์จะไม่โกรธนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
โอเคก็เรื่องที่จอดรถหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็คือภายในองค์กรเราเนี่ยมันยังมีความไม่เสมอภาคอยู่ในเรื่องว่าทุกคนทำงานเหมือนกันในที่นี่ ที่จอดรถของบริษัทเราเองเนี่ยมีทั้งในตึกที่ใกล้ที่ทำงานแล้วก็ตรงลานจอดด้านนอกมองว่าโอเคการที่เรามีที่จอดรถค่อนข้างจำกัดมันเป็นการ reward ให้กับทางทีมเซลล์ทีม
ทีมเซลล์
ที่ทำยอดขายหรืออะไรอย่างนี้เนาะซึ่งถ้ามองในมุมของทางทีมเซลล์แล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดอะไร
อืม
ครับ
แต่ถ้าสมมติว่ามองในมุมของคนที่ทำงาน
แผนกอื่น
back office หรือว่าทำในส่วนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยมันควรจะเป็นแบบ
แผนกอื่น
first come first serve ไหมในจุดที่มันเป็นจุดฟรีสำหรับการจอดบางคนไม่ได้ทำงานในเรื่องของการขายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือมันน่าจะดีกว่าถ้าสมมติว่าเรา สามารถ reward ให้กับ
ทุกๆตำแหน่ง
ทุกๆทุกๆ
อ่า
ทั้ง
ฝ่าย
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของฝ่ายขาย support หรือว่า
ใช่ครับ
back office อย่างนี้ใช่ป่ะคะอืม
ครับ อ่า
เซลล์อย่ากดกันนะ
อ่ะแล้วในฐานะที่แบบนนท์เคยเซลล์มาก่อนนนท์มองเรื่องนี้ยังไง
ต้องบอกว่านนท์ไม่เคยได้ตรง top sales เพราะนนท์ก็ไม่เคยเจอตรงนั้นแต่นนท์มองว่าก็เห็นด้วยในเรื่องถ้าเราพูดถึงเรื่องความเสมอภาคเพราะว่า แผนก marketing มันมีคนที่เป็น best performance เหมือนกันแล้วแบบแล้วฉันล่ะแล้วตรงนั้นมันแค่ specific กับเซลล์อย่างเดียว
อืม
อะไรอย่างนั้นก็ ถ้าทุกแผนกมันได้ตรงนี้ benefit เท่ากันมันก็เรียกว่าความเสมอภาค
ภายในบริษัทเองเนี่ยมีระบบการเรียนออนไลน์อยู่แล้วเนาะทาง HR ของเราเองก็ให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากรภายในอยู่แล้วเพราะงั้นเนี่ยเราก็จะมีแพลตฟอร์มส่วนกลาง เรียนออนไลน์และคือทีเนี้ยนอกเหนือจากนั้นถ้าใครมีความสนใจพิเศษอื่นๆทางบริษัทก็ยังมีงบจัดอบรมให้
อ่า
อืม
ไปเรียนข้างนอกได้เป็นรายบุคคลไปอีกซึ่งก็มีตั้งงบต่อปีแต่อยู่ที่ว่าคุณเองจะสนใจที่จะเข้าไปเรียนเรื่องอะไรแล้วตรงกับการทำงานของคุณหรือเปล่า
อบรมหลักสูตรเดียวเหมือนกันหมดพี่ก็มองว่าเอ้ยความที่แต่ละส่วนงานแต่ละคนที่ต้องการไปใช้งานเนี่ยมันก็จะขาดความหลากหลาย
อ่า
นะ ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างของทีมบัญชีเนี่ย มีพนักงาน15คน15คนเนี่ยถ้าเราส่งไปเรียนหลักสูตรเดียวเหมือนกันหมดปุ๊บ
ครับ
เราก็จะได้แค่หนึ่งหลักสูตร
หนึ่งหลักสูตร
แต่ว่าถ้าเราส่งไปคนละหลักสูตรเนี่ยแล้วเรากลับมาแชร์กันแล้วแชร์กันเราก็จะได้ความรู้ถึง15หลักสูตรอันนี้ก็ยกตัวอย่างง่ายๆ
แชร์กัน
เคยทำงานมาหลายที่เหมือนกันการเข้าถึงผู้บริหารต่างๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยในที่อื่นนะถ้าเอาจริงแล้วเนี่ยในองค์กรใหญ่ๆค่อนข้างยากซึ่งถือว่าองค์กรเราเป็นองค์กรใหญ่ไหมก็ใหญ่นะครับแต่พี่ๆทุกคนเนี่ยพร้อมให้คำปรึกษาไม่ว่าจะเป็นอย่างทางพี่ๆเองหรือว่าทางพี่ๆท่านอื่นที่เป็นระดับ management ระดับ C level เองพวกนี้เขาพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลืออยู่ นะครับที่นี่ค่อนข้างจะเข้าถึง ผู้บริหารได้ง่าย
ไม่แตกต่างนะ โดยการที่ก่อนอื่นเราก็ต้องมองว่าเราอย่าเอาข้อจำกัด ของการเป็นผู้หญิงผู้ชาย เราต้องยอมรับกันก่อนเนาะว่าเอ้ย ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยยังไงมันก็ต่างกันอยู่แล้วอะใช่ป่ะไม่ว่าในแง่ของ ความคิดเรื่องของทางกายภาพ
อืม อ่าฮะ
มันต่างกันอยู่แล้ว เราอย่าให้ตรงนั้นเป็นจุดเป็นข้อจำกัด เราควรจะมองที่ศักยภาพของเราเนาะว่าเราอะ ทำงานได้ไหมโดยมากแล้ว พี่ก็ทำงานร่วมกับผู้ชายเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งก็ไม่เคยมีปัญหานะ อาจจะเป็นโชคดีของพี่ก็ได้ที่ว่าเราอยู่ในสังคมที่ดี สังคมที่เปิดกว้างยอมรับ ซึ่งกันและกัน
แค่คำว่าอดีตกับปัจจุบันก็ไม่เหมือนกันแล้วเขียนไม่เหมือนกันแล้ว
อืม
หรือหลักสูตรในอดีตกับปัจจุบันก็ไม่เหมือนกันแล้วการที่เราเดินทางไปเรียนหนังสือทุกอย่างตั้งแต่อดีตกับปัจจุบันก็ไม่เหมือนกันแล้วเราไม่อยากมาเปรียบเทียบกันว่ายังไงแต่แค่ว่า ทุกอย่างมันดีขึ้นเสมอแล้วก็การที่แบบคนรุ่นใหม่ขึ้นมาเป็นผู้นำนนท์ก็มองว่า มันเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็ถ้าได้โอกาสตรงนั้นก็ควรจะคว้าไว้ นนท์มองว่าให้ตัดเรื่อง LGBTQ
อืม
เพศหญิงเพศชาย ทุกอย่างออกไปให้เรียกเขาว่าคนคนหนึ่ง
อืม
ให้มอนิเตอร์หรือให้ดูการกระทำของเขา performance เขาเท่านั้น
อืม
แล้วเราก็จะอยู่กับองค์กรนี้ได้แบบมีความสุขโดยที่ไม่มีคำว่าเพศนั้นทำไม่ได้เพศนี้ทำไม่ได้
ก็ การให้ครับในสังคมการให้ยืมหรือว่าการหยิบยืมแบ่งปันกันมันเป็นเรื่องที่ดีของอ้นเองเนี่ยบางที เนาะโดยตำแหน่งอะไรเงี้ยก็อาจจะมีChat GPT ใช้อย่างน้องน้ำที่เป็นตากล้องเนี่ย
ครับ
ไม่มีใช้บางทีก็ต้องมาขอยืม
เอาไม่มี
เออ
อยากใช้บ้าง
หรอ
น่า
ได้ยังไง
บางทีก็
สงสาร
อ่ะ
ไม่มีมา
เรียนผู้ใหญ่อีกรอบหนึ่งนะครับผม
ว่าตอนนี้มันจำเป็นแล้วนะครับว่าต้องใช้ น้อง production เองก็อยากใช้เขียนสคริปต์เหมือนกันอะไรอย่างนี้ก็มาขอยืมไปอะไรอย่างนี้
แห่ง โลก AI นะครับผม
ครับเราไม่ได้ใช้เราก็ให้ยืมได้ไม่มีปัญหา
ของนนท์คือมองเป็นเรื่อง skill แล้วกัน skill แต่ละคนไม่เท่ากัน
อืม
เราก็ด้วยความที่เราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกัน
อืม
เราก็อยากเสิร์ฟว่าอุ้ยพี่ไม่รู้ตรงนี้เดี๋ยวสอนเดี๋ยวแชร์ตรงนี้ไปให้เดี๋ยวดูให้มันก็จะเป็นเรื่องของแบบพี่สอนน้องน้องสอนพี่ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวสุดท้ายมันก็เท่ากันทุกคนก็แบบ
อืม อ่า
อยู่ใน standard ที่เดียวกันเพราะว่าต่างเรียนรู้กันซึ่งกันและกัน
คนเราจะเริ่มเสมอภาคกันได้เนี่ยหรือว่าเท่าเทียมกันได้เนี่ยคือเรามองเขาเป็นคนคนหนึ่งเหมือนกัน
แล้วอีกอย่างหนึ่งเรื่องของการเคารพในสิทธิ์ของคนอื่นด้วยเฮ้ยเราก็มีสิทธิ์นะแต่ว่าเราก็อย่าลืมว่าเรื่องของสิทธิ์ของเราอะก็ไม่ควรไป
ครับ เอาเปรียบ
ล้ำเส้นเอาเปรียบสิทธิ์ของคนอื่นเหมือนกันคือพี่มองว่าถ้าสมมติว่าเราทุกคนมีมุมมองแบบนี้นะสังคมเราก็
ครับ
จะเป็นสังคมอุดมคติเนาะเออมันก็จะน่าอยู่เราก็จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอะเนาะไม่ค่อยมีความขัดแย้ง
โอเคใช่ ครับ อ่า อ๋อประเด็นเรื่อง
อา
ที่จอด
ที่จอด
ใช่เรื่อง
รถ
รถเนาะ
สัตว์
ดีกว่า
โอ้เซลล์โกรธตายเลย
อ๋อ
<laughs> มาเซลล์เรื่องนี้แล้ว
นนหยุดไม่ได้แล้ว
อ่า <laughs> โอเค
ไม่เอาเข้าจริงๆมันก็ต้องยอมรับแหละเนาะว่าเฮ้ยในสังคมเราเนี่ยมันคงไม่มีอะไรที่มัน100%ได้อะเนาะมันก็ต้องมีเรื่องพวกนี้อยู่บ้างเพียงแต่ว่าเราจะยอมรับมันหรือเปล่า
ครับ อืม ใช่ ใช่
ถ้าเรายอมรับมันเราก็จะมีความพยายามในการที่จะปรับปรุงมันให้มันดีขึ้นเนาะ
อย่างที่ว่าแหละครับว่าในบริษัทเราเนี่ยมันพนักงานค่อนข้างเยอะเนาะปัจจุบันก็เกือบ 300คนแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งมันก็300คนถ้าตีไปความต้องการแต่ละคนก็300เป็นความต้องการแล้ว
อาใช่
ซึ่งมันก็จะให้มาทุกๆคนก็คงไม่ได้แต่ทีเนี้ยมันต้องอยู่บนมาตรฐานที่ว่า
อืม
อยู่ในกฎเกณฑ์ที่คนหมู่มากหรือว่าอะไรเงี้ยเขาโอเคแล้วก็ทางพวกพี่ๆเองเขาก็อาจจะไม่ได้มองเห็นทุกจุดแต่บริษัทเราเองก็มีคสช.
อ่า อืมอืม
มีอะไรอย่างนี้เพื่อที่ไว้รับฟังหรือว่าไว้ทำให้มันเกิดความเสมอภาคอยู่แล้วก็จะผ่านการเลือกตั้งแต่ละแผนกมา
อืม คสชก็เป็นตัวแทนของพนักงานเนี่ยนะคะเป็นปากเป็นเสียงเป็นคนที่คอยให้
พนักงาน
feedback กับทางบริษัทเนาะว่าเอ้ยเอ้ยพนักงานเราต้องการ
ครับ
แผนกนั้นแผนกนั้นเรียกร้องอย่างนี้แผนกนี้เรียกร้องอย่างนี้
ตรงนู้นตรงนี้แผนกนั้น อ่าใช่
อ่า
เรามาหาทางตรงกลางกันดีกว่า
ใช่ใช่
อะไร